เออลองเอาแบบเอาบ้านแบบพยายามคุยกันภาษาเพื่อนอะว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงแต่ด้าไม่รู้ว่า ตอนนั้นน่ะด้าเอาง่ายๆด้าเข้าใจว่าเพื่อนน่ะมีเจ้าหนี้แค่คนเดียวเพื่อนก็บอกด้าบอกว่าเออกำลัง เหมือนคนเนี้ยช่วยเหลือนะโอเคไอ้ปัญหานี่ที่มันเยอะๆเนี่ยก็เริ่มที่จะคลี่คลายในมุมของด้าด้ารับรู้แบบนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมวันนั้นน่ะด้าถึงมั่นใจ แล้วก็ออกมาปกป้องออกออกมาปกป้องเพื่อน รู้จักนานามาเกือบเกือบสามสิบปีต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเพื่อนพูดอะไรอะทุกคนเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันมาแบบเกือบเกือบสามสิบปีอะเพื่อนพูดอะไรเราเชื่อ นานาแบบ อยู่ทุกเหตุการณ์นึกออกปะตั้งแต่วันทำงานเป็นดีเจใหม่ๆด้าแต่งงานนานาก็ไปร่วมงานแต่ง เวลาด้ามีปัญหา ตอนที่จะหย่านานาก็อยู่เป็นเพื่อนด้าผ่านชีวิตมาด้วยกันเยอะมันทำให้เราอะเชื่อใจในสิ่งที่เพื่อนพูดกับเราพอจบจากรายการแฉกระแสมันตีกลับได้เยอะมากว่าด้าปกป้องเพื่อนเหมือนแซะเยอะยอมรับว่าก็ไม่สบายใจจนกระทั่งวันวันนั้นเนี่ยก็ได้มีการคุยกับนานาซึ่งตอนนั้นด้าก็ยังไม่รู้ว่า อย่างข่าวที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นด้ายังไม่รู้นะหลังจากจบรายการแฉเนี่ยที่นานามีข่าวใหม่ๆรู้สึกน่าจะเป็นวันวันพุธใช่ไหมคะเช้าวันเสาร์ก็ได้มีการไปที่บ้านนานาเพื่อนก็เล่าความจริงทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นแบบไม่โกหกมีหนี้สินยังไง เป็นหนี้ใครบ้างวิธีการในการแก้ปัญหาของนานาตัดสินใจโดยการที่ไป กู้เงินก็ทำให้ด้าตกใจนานาก็มีการขอโทษแล้วแล้วที่ผ่านมาระหว่างปีกว่าๆเนี่ยที่นานาเขามีปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยปีสองปีเนี้ยเราเราเข้าใจคนละแบบกับกับความเป็นจริงทำให้เราอ่ะไม่เคยรู้ระแคะระคายเรื่องนี้เลยแล้วยังพูดกันเล่นๆเลยบอกว่า เออใครจะให้นานาได้ยืมตังค์สามร้อยสี่ร้อยล้านเลยประมาณเนี้ยเราพูดเล่นกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนั้นเนี่ยทำไมด้าถึงมั่นใจแล้วก็ออกมาปกป้องเพื่อนได้รู้ความจริงยอมรับว่าตกใจแล้วก็นานาก็เลยออกมาขอโทษด้าซึ่งซึ่งเราก็ได้มีการเคลียร์ใจกันแล้ว ก็ให้อภัยเพื่อน กับกับสิ่งที่เพื่อนอาจจะแบบ ไม่อยากไม่กล้าที่จะพูดความจริงกับเราแล้วพี่ด้าจะ unfollow นานาไหมหรือจะแบบจะจะทิ้งเพื่อนไหมเสียความรู้สึก กับสิ่งที่นานาทำแต่ความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อน เราเรารู้สึกว่ามันมันผูกพันคือไม่ได้มองนานาเป็นเพื่อนอะด้ามองว่านานาเป็นเป็นเหมือนแบบครอบครัวไม่ได้ไม่ได้เกลียดนานาแล้วก็ไม่ได้โกรธนานาแต่ยอมรับว่าเสียใจกับกับสิ่งที่เพื่อน เพื่อนทำกับเราแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ด้ารู้สึกตกใจก็คือการตัดสินใจของเพื่อนว่าทำไมเพื่อนถึงต้องตัดสินใจ ทำแบบนั้นไปมันเหมือนคนอกหักเพื่อนทำไมถึง ไม่พูดความจริงกับเราตั้งแต่แรก ถามว่าจะทิ้งนานาไหม ก็ มันมันเป็นเพื่อนกันมาประมาณแบบเกือบสามสิบปีทุกคนจะตัดเลยก็ไม่ใช่แต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ยอมรับว่าสับสนอะไรคือความจริงอะไรคือสิ่งที่เพื่อนพูดอ่ะมันจะมันจะเป็นความจริงอีกไหมอันนี้พูดจากความรู้สึกเลยนะทุกคนด้าก็คุยแล้วก็เคลียร์ใจกันทุกอย่างซึ่งก็ ให้อภัยกับนานา แล้วก็ อยากจะให้พื้นที่เพื่อนอ่ะได้ลุกขึ้นมา ทำมาหากินสิ่งที่นานาทำอยู่กับตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยที่ดูถูกความเชื่อใจของเพื่อนแต่ให้อภัย ทุกทีด้าเป็นคนเข้มแข็งกับคอมเมนต์มากเลยนะ ว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว ด้าเป็นคนเข้มแข็งกับคอมเมนต์มากเลยเป็นคนแบบเจอดราม่าอะไรอ่ะด้าด้าไม่สะทกสะท้านเลยแต่ยอมรับว่า ครั้งเนี้ย รู้สึกเสียใจถามว่าเห็นใจผู้เสียหายไหมจากคอมเมนต์เห็นใจค่ะเพราะว่าด้าก็เจอกับการที่ นานาเอาเงินไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์แต่สำหรับด้าด้ารู้สึกว่าด้าให้เพื่อนอะ มีพื้นที่ในการชดใช้หนี้ด้าละกันถามว่าโกรธไหมมีคนถามเยอะว่าจะทิ้งนานาไหม เอ่อ ด้วยความสัมพันธ์อะมันเกือบสามสิบปีอะทิ้งได้ไหม มันก็ทิ้งไม่ได้แหละมันก็รู้จักกันแต่ว่าถามว่าจะ support นานาไหมอันเนี้ยก็ ยังตอบไม่ได้ทุกคนยังตอบไม่ได้เพราะว่า จิตใจตอนนี้ก็ยอมรับว่ามันเหมือนคนอกหักเธอเข้าใจใช่ป่ะทุกคนเหมือนเราไว้ใจใครสักคนหนึ่งอะแล้วก็สิ่งที่เรารับรู้มามัน มันไม่ใช่ความจริงเลยก็ตกใจ อะมันต้องอาศัยระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละแต่ก็ถามว่าเราจะไปทำร้ายเพื่อนเลยไหมก็ไม่ใช่อยากให้เพื่อนอะรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำแล้วก็ผลที่ตามมาแล้วก็ตั้งใจในการชดใช้หนี้ที่เกิดขึ้น แบบถูกต้องนานา คนเดิมนานาที่เป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆกลับมา